สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่อง แสนคูณ คำคูณ แฟมิลี่ ด้วยนะครับ วันนี้เรามาถึงแล้ว
ดาวเฮ็ดใส่เด้ไปญาติเขาดูเป็นเขาเฮ็ดใส่บ่กล้าเข้าใกล้เขาเลยเด้อ
บักปลาขะแยงมาแล้ว อันนี้เจ้าของบ้านนะครับ ไล่เจ้าของบ้านออกมาข้างนอก
อยู่บ่อยู่ไล่ดาวออกจากบ้านเนาะผู้เจ้า
เออ ไล่ดาวออกจากคอกนะครับผม
งงคนคิดว่า
ตัวเองไปอยู่ข้างในนะครับ
ของลูกชายหลาเพิ่นนะคะ
อันนั้นเป็น เดี๋ยวพาไปดูพี่ปีใหม่
ถ้าเกิดเดือนนี้กะ มือเดียวกันก็พอตีเหมือนตัวหากรกฎาเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นแผนกเฝ้าประตูนะครับ เป็นยาม
บ่ให้คนเขา
อันนี้
บ่ให้เจ้าบ้านเขา
วันนี้ย้ายตำแหน่งมาเป็นหัวหน้าห้องนะชายเลิฟ ว่าเขาว่าขัดอยู่น้ำเสานี่เป็นหัวหน้าห้องไหน
เออ โอ้ซุมือคำพูดเป็นหัวหน้าห้อง
อันนี้เป็นรองหัวหน้าครับ นี่รองหัวหน้านะ
โอ้
ตัวผุนนักเลงครับ วันนี้นักเลงเลยไล่ออกจากห้องมาก่อน แดดซองแดดซอง
บ่เอาวิตามินซี
รับวิตามินซียามเช้านะครับ
เพราะว่าบ่ค่อยได้ออกแดด
แม่นค่ะพี่น้องพูนเดี๋ยวจะไปถูกไว้ดอกเห็ด ลงไปเล่นน้ำตามตาม
หมูดาว
พี่น้องเวลาดาวผูกอยู่ไส
หมูดาว
หมาคนนะก็เลยว่าจะไปไว้ดอกเห็ดคุณ แม่นบ่อ้วนยืนกินรับตามมือแต่เนาะ
บางมดนั่นเฮ็ดหยังนะมาแงงฮะ
สวัสดีค่ะพี่แลน พักขามีการพักขาอยู่
ปลาขะแยงทำไรปลาขะแยง
ตอนนี้ยังไม่สะบัดสลัดให้เพื่อนๆดูนะคะปลาแต่ยัง
โอ้ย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 ตื่นไส้เลยหัวหน้าห้องคือโหดแท้วะ
เออยังไม่คุ้นเคยกับชายเลิฟนะคะแลนหนีเขาเลยเหรอ
อันเนี้ยออกจากเมมากก็ถึงแต่ต้นใหญ่เฮ็ดอยู่เฮือนเนาะวันนี้ย่าน
แต่มาอยู่กับพี่ปีแบบว่าย่านพี่ปีเนาะ
ได้ไปเล่นน้ำกันเฉย
มื้อคืนเราไปสอนให้ฟัง
เออเออเออจะบวกข้ามกำแพงแล้วตอนนี้
อยากกินบัดนี้เดี๋ยวอันนี้ว่าดาวรักหยา
โอ้
พี่แขกเลยมาล้างไม่บ่
คอละข้างกินอาหารน่ะได้นี่แม่ง
พี่เบน
เด็กๆที่โรงเรียนนะครับ เพิ่งมาถึงเด้อแม่ FC
บ่มี อยู่ที่คุณบอก
นี่ดูอาหารกลางวันเด็กๆนะครับ FC นี่
บ่เห็น
อาหารกลางวันเด็กๆนะครับ วันนี้โปรแกรมเรามี
สูบน้ำใช่ไหม
เออสวยไหมครับสวยไหม
เขียว
อันนี้เป็นอ้อยนะครับ เดี๋ยวให้ดู รายการวันนี้นะครับ เป็นหญ้า
กล้วยบ่ทันได้ปาดอยู่แต่แจ้งไปปาดกล้วยเถอะแม่
บ่ หญ้า42นะครับ แล้วก็มีอ้อย 209มัด
โอ้ยย่า42 5หยังไปแต่มือพุ่น
แม่นบ่ แต่ว่าอ้อยถึกแม่นบ่
ฮะ
อ้อยถึกบ่
อ้อยถือ
อ้อย209มัดนะครับ FC
กล้วยพุ่นบ่ทันได้ปาด
งวดก่อนก็มา29เนาะ หญ้าตุ๊กแก183มัดนะครับ FC เตรียมเลยนะครับ เตรียมเลย เดี๋ยวลงคลิปจองเลยนะครับ จองเลย ทางไลฟ์สดนะครับ
โอ้ยังไม่โย
อาหารกลางวันนักเรียน
เตรียมยาหมองยาดมไว้รอเลยนะคะแม่
เอาเนี่ยไรล่ะปะนี่ โอ้พี่น้องเอ้ย เนี่ยไรนี่
โอ้คือเอาเสียงหลังไว้อ่ะเอาไว้บนหลัง
เฮ้ยหมูดาวพรางตัว
ก็แม่ FC ทุกท่านก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะช่วงนี้ก็ระบาดมากเลย มาหลอกหนีจะเมนหลังจากพัก ได้เอาพี่เดือนออกมาปลูกไว้นู่นนะคะ มองได้ล่ะเขาเลิกแล้วไปใส่ ใต้ร่มไม้บอก ใต้ร่มไม้ข้างบ้านพี่เดือนเอง ไปแล้วไปแล้วเอาเซมยับพี่ตีบา ยับพี่ตีได้ให้ปลาตะเกียบไปผูก
ปลาขะแยงน้อย100วิว
ว่าน มาให้ยิบแก้มแน่ว่าน ขอบคุณค่ะพี่น้อง มันมาเด้อมึง หมดตะเวนเนี่ย
เอ้ยบวกกันแล้ว
ไปหาอีกเท่าไหร่
หัวหน้าห้องกับ ยามนะ <laughs> หัวหน้าก็ครับวันนี้พี่ปีใหม่เป็นรปภเฝ้าประตูทางเข้า
ขยับแล้ว
ขยับแล้วบ่
เจ้าของบ้านเขาในแล้วครับ
ของบ้านจะเข้ามาแล้ว
อยากให้เจ้าของบ้านเข้าด้วยนะคะ
เอาตรงนี้เดี๋ยวใส่ไปบ้านเจ้า
เหลือพี่ฟ้า สาวอุ้ม แล้วก็ น้องแก้วตานะคะครอบครัวรถพ่วงยังไม่มาเลย
ไปดูฝั่งนี้กันต่อนะครับผม
โอ้ใจเลิกใจเลิก
เอ้า อันได้ยังกันน่ะ
ลักกี้
ได้ยังกัน
ลักกี้ขาบยังไม่แม่ เอามาพี่ดู มา เอามาเร็วเร็วเร็ว มาเอามาเอามา ไอ้ขาบหยังมาคือบ่ขาบเงินขาบทองอันน่ะมาให้แม่เนี่ย
เขาเอาอะไรมา
ขาบมาหยังนี่แผ่นอันนี้เพิ่น
โอ้แต่มันเขียนเลขมานำแต่เขียนเลขมามี
แผ่นตา
FC เบิดหลายอยู่เด้อ
บ่มีบ่มีอุ้ยเสียกอันนี้มาแต่ไส มือนี่คือเป็น หนิ่งๆโน
เออเนาะ ปกติหมูดาวจะซนกว่านี้นะ
แปลกแปลกนิ่ง วันนี้นิ่งมากเลยนะคะหนูอ้วนจังเลย มันเป็นจังไดบอกแม่มาเบิ่งอ้วนบอกอาการมา
เอาดูขยะดูขยะ เอ๊ถุงออกปะ
อาการเป็นยังไง
ปะเอานี่มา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  มา มา มามา
ปลาตะแยงอย่าเอาแยงไปอันแง่เขาเด้อโต
ปะ ฮะ
อย่านะปลากันแยงนะ อย่านะ เออ ทักทายก่อนทักทายกันก่อนเอา
อย่าเพิ่งบวกกันนะอย่าเพิ่งบวกกัน
เออกินหยาน้ำเขาเป็นพิงเป็นน้องเกาะ
น้อง
น้องน้องดาวนะ เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งคนสิตักใส่
ว่าจะได้ครับ
ให้น้องกินน้ำ
เฮ้อโมเมนต์ใส่มาถึงเฮือนท่านถอดเลย
เพิ่นใส่เก็บลงไปไหนบ่แต่พอ
เจ้าของเกิบเจ้าของเก่าอย่างไม่ได้ของใหม่เขาเด้อพอเจ็บเด้อ
อยากกูไปใส่เกลือผู้ใดมาวะ
โอ้วันนี้สวยแล้วสวยแล้ว
แล้วฝุ่นถามตะเลิ่นฝุ่นใส่กันบ่
โอเคนะครับ FC ก็สำหรับคลิปนี้นะก็ฝากกันไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้า
งั้นไปเอาปักกันแห้งตลอด
สวัสดีครับ
คือนิ่งๆค่ะ ทานข้าวหรือยังพี่ ทานข้าวก่อนทำงานนะคะสมองจะได้โล่งๆคิดอะไรออกเนาะ
หาอุ้มบุญมานะครับ
ลดได้นะคะแต่ข้าวเช้าต้องกินนะคะเรียบร้อยนะคะถ้ากินเรียบร้อยแล้วของกินข้าวเช้า กินก่อนเราตื่น มีสาวกินกาแฟอยู่ที่ไหน ชุมนุมอะไรกันเอ่ย สวัสดีค่ะพี่สมัย